อัสสลามุอะลัยกุมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ย่านบรรทัดทอง พาทุกคนมากินร้านฮาลาลนะ นี่ร้านนี้เลย จริงๆอ่ะผมเคยรีวิวไปแล้วก่อนหน้านี้ แต่ปัจจุบันอ่ะคือเขาขยับร้านมานิดนึงจากร้านเดิม ห้าสิบ เมตรนี่ครับผมขออนุญาตเขาเข้ามาในร้านนะ อัสสลามุอะลัยกุม
บังตอฮาคนเดิมครับ
บางตอฮาคนเดิมขยับมานิดนึง
ชอ
ห้าสิบ เมตร
ชกป้องครับ
ก็ความพิเศษคือ
ห้องละหมาดครับ
มีห้องละหมาดแล้วด้วยทำละนี่ ซึ่งสเต็กที่ร้านเนี่ยเขามีเป็นริบอายใบพายสัน
พี่เคน พี่เคนยา
พิคันย่าแล้วก็ห้องละหมาดนะ เดี๋ยวพาทุกคนมาดู นี่ดูดิ เขามีเป็นที่อาบน้ำละหมาดในตัวเลย นี่ละหมาดก็คือด้านนี้ ยังไงใครมาก็มาใช้ได้เลยนะครับ นี่ อันนี้คือเมนูเบอร์เกอร์เนื้อ extra cheese นะครับ ชีสคือยืดๆอย่างนี้เลย คือโปะเบอร์เกอร์หายไปหมดเลยนะ ดูดิ ให้ชีสแบบไม่ห่วงนะ อันนี้คือชีสของแท้บิสมิลลาห์ ใครที่กลัวแบบมือเลอะนะ ที่ร้านเขามีถุงมือให้ด้วยนะครับ จิ้มแจ่วเขาแบบแซ่บๆเผ็ดๆนะ ซึ่งไก่นิวออร์ลีนของที่ร้านอ่ะเขามีสองไซส์ ไซส์เล็ก หก ชิ้น ไซส์ใหญ่ สิบสอง ชิ้น ใครที่มาผมแนะนำให้มาช่วง ห้าโมงนะ เพราะว่าแดดร่มลงตก มีลมอ่อนๆกำลังดี เป็น feel แบบ street food นะครับ อร่อยมาก ร้านเขาเปิดทุกวันด้วยนะ ตั้งแต่ สี่โมงจนถึง ห้าทุ่ม